ดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอแล้ว เรียนรู้ ฝึกฝน พัฒนาให้ดีขึ้น ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด แม้แต่มหาเศรษฐีระดับโลกก็ตาม ทุกคนล้วนต้องผ่านการเรียนรู้มาทั้งนั้น ตั้งแต่เกิดจนโต แม้แต่เด็กน้อยเขาก็ได้เรียนรู้ฝึกที่จะคลาน ยืน เดินมาด้วยกันทั้งนั้น หลายคนในวันนี้อยากมี อยากได้ อยากเป็น อยากสำเร็จ อยากรวย อยากสวย อยากเก่ง สารพัดความอยาก แต่ไม่เคยลุกขึ้นมาทำอะไรกับชีวิตเลย ใช้ชีวิตเพียงแค่ขอให้ผ่านไปวันๆ แบบไม่มีจุดหมาย อยากเป็นคนที่เก่ง แต่ไม่อยากเรียนรู้ อยากรวย แต่ขี้เกียจ อยากสวย ดูดี แต่ไม่ดูแลตัวเอง อยากประสบความสำเร็จ แต่ไม่เคยลุกขึ้นมาทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิมเลย แค่คิด คิด แล้วก็คิด แต่ไม่ยอมลงมือทำสักที แต่แค่วันนี้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนและลงมือทำมัน เรียนรู้ พัฒนาให้ตัวเองดีขึ้น เก่งขึ้น เชี่ยวชาญขึ้น วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มากเพียงพอแล้วที่จะทำให้คุณสำเร็จในวันข้างหน้า คุณลองคิดดูสิ หนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วถ้าคุณลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คุณเก่งขึ้น ดีขึ้น เพียงวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีคุณก็จะเก่งถึง สามร้อยหกสิบห้า วันเลย หรือ สามร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย บอกเลยทะลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้า อยากสำเร็จ ทำให้ตัวเองดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ สิ่งที่เราทำในวันนี้ จะเป็นกระจกสะท้อนตัวเราในอนาคตได้ดีที่สุดค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอนะคะ